โอเค มาดูตัวอย่าง ห้าจุดหก นะครับ ในตัวอย่างนี้เขาพูดถึง เส้นลวด ที่มีรูปร่างคล้ายๆนี้ ก็คือ มีเส้นลวดที่เป็น เส้นตรง มา แล้วก็ เป็นเส้นโค้ง ครึ่งวงกลม แล้วก็เป็นเส้นตรงต่อไปอีก ครับ ส่วนที่เป็นเส้นตรงตรงนี้ยาว L แล้วก็ตรงนี้คือยาว L ส่วนที่เป็นครึ่งครึ่งวงกลม นะครับตรงนี้ รัศมี R นะครับ มีกระแส I วิ่งผ่าน และ วางอยู่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก B มีทิศชี้ขึ้น รูปนี้นะครับ คำถามก็คือ แรงลัพธ์ นะ ที่กระทำต่อ เส้นลวดนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ ในปัญหานี้นะเราจะแบ่งการคำนวณออกเป็น สามส่วน ก็คือส่วนที่เป็นเส้นเส้นตรงนะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่เป็นส่วนครึ่งวงกลมส่วนที่สองแล้วก็เป็นส่วนเส้นตรงส่วนที่สามนะครับ ในกรณีของส่วนที่เป็นเส้นตรงส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราเขียนเวกเตอร์ L ส่วนนี้คือเวกเตอร์ L ใช่ไหมครับ ก็คือเวกเตอร์ที่มีทิศเดียวกับทิศของกระแสนะและมีขนาดยาวเท่ากับ ความยาวของเส้นลวด จะเห็นว่าจากกฎมือขวา นะ เราจะได้ว่า แรงที่กระทำต่อเส้นลวดในส่วนนี้นะครับ F มีค่าเท่ากับ I L cos B ใช่ไหมครับ สมมติเรียกนี้ว่า เอฟ หนึ่ง จากกฎมือขวา จะเห็นว่า L มีทิศไปทางนี้ ใช่ไหมครับ B มีทิศชี้ขึ้นนะ L cos B ก็จะได้ว่า ทิศของแรง เอฟ หนึ่ง มีทิศชี้ลง นะครับ ในทำนองเดียวกันถ้าเรามาดู ส่วนที่สามดูส่วนที่สามก่อน นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเวกเตอร์ L เช่นเดียวกัน แล้วเราก็ได้ว่า เอฟ สาม มีค่าเท่ากับ I L cross B แล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับ เอฟ สาม ก็จะมีทิศชี้ลงแบบนี้นะ <coughs> จะเห็นว่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เอฟ สาม ถูกไหมฮะและถ้าเราดูขนาดของมัน นะ จะได้ว่าขนาดของ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ขนาดของ เอฟ สาม มีค่าเท่ากับ I L B sin phi นะครับ ในกรณีนี้ phi คือ มุม ระหว่าง เวกเตอร์ L และ B นะครับ ซึ่งเรารู้ว่า มุมตัวนี้เนี่ย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ อ่าโทษทีไม่ใช่เท่ากับศูนย์มีค่าเท่ากับพายส่วนสองนะครับคือตั้งฉาก นะครับ มุมระหว่าง L กับ B เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับพายส่วนสองคือตั้งฉากเพราะฉะนั้น sin ฟีจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เราก็เลยได้ว่า ขนาดของ เอฟ สาม จะมีค่าเท่ากับ I L B หนึ่งเท่ากับขนาดของ เอฟ หนึ่ง ครับเพราะนั้นเราได้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สาม แล้ว สิ่งที่เหลือคือ เอฟ สอง ตัวนี้ นะก็คือ แรงที่ กระทำกับส่วนที่เป็น ครึ่งวงกลม นะครับ ทีนี้ไอ้ส่วนนี้ มันไม่ใช่เป็นเส้นตรงวิธีการที่เราจะทำก็อย่างที่พูดไปแล้วก็คือว่า เราก็ต้องแบ่งเส้นลวดออกเป็นส่วนย่อยๆ ใช่ไหมครับ ออกเป็นส่วนย่อยๆ นะ โดยให้แต่ละส่วนย่อยเนี่ยมันเล็กมากพอที่เราจะประมาณแต่ละส่วนย่อยตรงนี้ว่า ประมาณว่าเป็น เส้นตรงได้ นะครับ เมื่อประมาณว่าเป็นเส้นตรงเราก็จะนิยาม เวกเตอร์ ของความยาวเราเรียกเวกเตอร์ของความยาวในแต่ละช่วงนี้ว่า ดี แอล นะฮะ เพราะฉะนั้น แรงที่ทำกับเส้นลวดในส่วนย่อยๆตรงนี้แต่ละส่วน นะ เราก็จะได้ว่า ดี เอฟ มีค่าเท่ากับ I ดี แอล cross B ไหมครับ แล้วเราจะได้ว่า เอฟ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตของ I ดี แอล cross B นะฮะ ทีนี้เราจะมาหากันว่าไอ้ตัว integrate I ดี แอล cross B เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ มาดูเส้นลวด ส่วนครึ่งวงกลม นะครับ ดูเราดูเฉพาะส่วนครึ่งวงกลมตอนนี้เพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็นเส้นตรงนี่เรารู้ค่าไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ อันที่หนึ่ง นะ สิ่งที่เราต้องมองเห็นก่อนเลยก็คือ ปัญหานี้มันมี สมมาตรอยู่ นะครับเห็นไหมสมมาตรมาอีกแล้ว นะ ปัญหานี้มันมี สมมาตร นะครับ สมมาตรยังไง สมมาตรก็คือว่า จะเห็นว่าถ้าเราแบ่ง เส้นลวดในส่วนครึ่งวงกลมนี้นะครับเป็นส่วน ย่อย นะครับ แล้วเราดูที่เส้นเส้นหนึ่ง สมมติดูที่เส้นนี้ มุมตรงนี้ มุมซ้ายสมมติ นะครับ แล้วเราไปดูอีกเส้นหนึ่ง มุมตรงนี้มุมซ้ายเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนไปคนละทิศ นะครับ มันจะเห็นว่า เราก็จะมี อันนี้ เส้นนี้ก็คือ เส้นนี้นะครับตัวตัวนี้ก็คือตัวนี้ ตรงนี้คือเวกเตอร์ ดี แอล นะครับ เวกเตอร์ B คือสนามแม่เหล็ก มีทิศชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นจากกฎมือขวา นะครับ เราจะได้ว่า เวกเตอร์ ดี เอฟ จะอยู่ในทิศในแนวรัศมีใช่ไหมครับและตั้งฉากกับทั้ง ดี แอล และ B นะครับจากกฎมือขวา ดี แอล ดี แอล ไปทางนี้ B มีทิศพุ่งขึ้นนะ ดี เอฟ จะมีทิศอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้คือ ดี เอฟ ในมองเดียวกันถ้าเรามาดูที่ตัวนี้ นะ จะเห็นว่า สนามแม่เหล็กก็มีทิศพุ่งขึ้น อย่างนี้ ใช่ไหมครับ ดี แอล มีทิศแบบนี้ นะฮะ จากกฎมือขวา เช่นเดิมนะเราจะได้ว่า ดี เอฟ มีทิศอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่า ดี เอฟ สองตัวตัวนี้นะ ตัวหนึ่งมีทิศอย่างนี้อีกตัวหนึ่ง มีทิศอย่างนี้ ถ้าเราแตก องค์ประกอบ ในแนวราบออกมาจะเห็นว่า องค์ประกอบในแนวราบจะหักล้างกัน องค์ประกอบ ใน แนวราบ นะ จะ หัก ล้างกัน ก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันจะหักล้างกันไป มันจะเหลือเฉพาะ องค์ประกอบในแนวดิ่งเท่านั้น ที่เหลืออยู่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาเราจะหา คำนวณเวกเตอร์ ดี เอฟ เนี่ยเราคิดเฉพาะองค์ประกอบในแนวดิ่งเท่านั้น จากสมมาตรนะองค์ประกอบในแนวราบตรงนี้จะหักล้างกันไปหมด ทีนี้ถามว่าแล้วองค์ประกอบในแนวดิ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้มุมให้เหมือนกับในหนังสือ จะได้ดูเทียบง่ายๆนะ ก็คือ เขาจะวัดเทียบกับมุม ซีตา ตรงนี้ นะครับ